ท่องเมืองพระนครอาณาจักรขอมในยุคเมืองพระนครระหว่างพุทธศตรวรรษที่14ถึง20นั้นได้มีการย้ายเมืองหลวงกันหลายครั้งได้แก่อินทรปุระหริหาราลายัยอมเรนทรปุระมาเห็นทรปุระยะโสทรปุระ และพนมเปนเป็นต้นซึ่งการย้ายเมืองหลวงแต่ละครั้งย่อมมีการสร้างประสาทราชวังและาศาสนสถานต่างๆเป็นจำนวนมากด้วยกันดังนั้นแถวเมืองเสียมเรียบจึงมีโบราณสถานอยู่เป็นร้อยๆแห่งเพราะเมืองหลวงเก่าๆแลหลายแหง่งก็มักจะย้ายไปย้ายมาก,กันอยู่ในย่านนี้เป็นส่วนใหญ่บางแห่งอยู่ห่างกันเพียง4ีถกิโลเมตรบางแห่ง อยู่ห่างกันเพียง3-4กิโลเมตรบางแห่งที่อยู่ไกลออกไป50-60กิโลเมตรก็มีเมื่อมีโบราณสถานมากมายขนาดนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะเที่ยวชมให้ทั่วถึงได้ภายในวันเดียวฉะนั้นเป้าหมายของพวกเราจึงอยู่นครวัดกับนครทมแหล่งโบราณสถานกลุ่มเมืองพระนครอันเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเก่ามายาวนาน และถ้าเราจะว่ากันตามจริงเพียงแค่โบราณสถานกลุ่มนี้หากจะดูกันให้ดีๆแล้วผมว่าน่าจะมีเวลาสักเดือนหนึ่งจึงจะพอก่อนอื่นเพื่อไม่ให้สับสนก็ต้องขอทำความเข้าใจกันไว้ก่อนเกี่ยวกับคำว่าเมืองพระนครน,นครวัดและนครธมซึ่งมีความหมายแตกต่างกันดังนี้เมืองพระนครหรืออังกอร หรือยโสธรปุระหมายถึงราชธานีที่พระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่งได้ส่งสร้างขึ้นในพุทธศตรวรรษที่15ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือมีศูนย์กลางสืบเนื่องต่อกันหลายแห่งเช่นที่ปราสาทพนมบาเคงและปราสาทบายนเป็นต้นนครวัดหรือปราสาทนครวัดหมายถึงศาสนาสถานแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ภายในเมืองพระนครสร้างขึ้นในพุทธศตรวรรษที่17โดยพระเจ้าสุริยโอรมันที่สองเนื่องจากเป็นาศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่มากจนทําให้เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนครหรือเมืองเมืองหนึ่งจึงเรียกว่านาครวัดอีกทั้งคำว่าวัดนั้นก็เป็นคำที่เรียกาศาสนสถานแห่งนี้ เพราะถูกดัดแปลงจากเทวาลัยของศาสนาฮินดูมาเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อตกอยู่ภายใต้การปกครองของไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสรุปว่านครวัดหรือปราสาทหรือศาสนาสถานซึ่งไม่ควรสับสนนำมาปนกันเหมือนคำว่าเมืองพระนครหลวงอันเป็นราชธานีของอาณาจักรขอมในช่วงเวลาที่ต่างกัน นครธมหรือเมืองพระนครหลวงอังกอร์ธมหมายถึงบริเวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความยาวด้านละสมกิโลเมตรล้อมรอบโดยกำแพงซึ่งมีโบราณสถานหลายแห่งตั้งอยู่ภายในโดยมีปราสาทบายอนเป็นศูนย์กลางของราชธานีนครธมนี้พระเจ้าชัยวรมันที่7ส่งสถาปนาขึ้นเมื่อพุทธศตรวตรรษที่18 โดยมีพื้นที่บางส่วนทับซ้อนกับเมืองนครยโสธรปุระราชธานีเดิมฉะนั้นคำว่าเมืองพระนครจึงกินความหมายรวมถึงนครวัดนครธมและโบราณสถานของราชธานีเก่าๆหลายยุคหลายสมัยการเที่ยวชมเมืองพระนครจะช่วยทำให้เราเห็นร่องรอยแห่งความรุ่งเรืองของอาณาจักรของโบราณเป็นอย่างดี ทั้งร่องรอยความรุ่งเรืองของอา,าณาจักรและศาสนาจักรในส่วนของศาสนาจักรนั้นถือว่าศาสนาพุทธและศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์เป็นสองศาสนาหลักที่ทรงอิทธิพลอยู่ในอาณาจักรขอมมานานเกือบ2000ปีเลยทีเดียวและทั้งสองศาสนานี้ต่างก็มีอยู่สองนิกายที่ผลัดกันมีอิทธิพลแพร่หลายอยู่ในแผ่นดินขอม คือทางพระพุทธศาสนาก็มีทั้งนิกายมหายานและเถรวาททางศาสนาฮินดูก็มีทั้งลัทธ,ธิสัยวานิกายและไวยสนพนิกายศาสนาฮินดูมีเทพเจ้าหลายองค์แต่ที่เป็นเทพชั้นสูงสุดมีอยู่สามองค์คือพระพรหมเทพผู้สร้างโลกพระศิวะหรือพระอิศวนเทพผู้สร้างและผู้ทำลายโลกพระนารายหรือพระวิษณุ เทพผู้พิทักษ์ปกป้องโลกเทพทั้งสามองค์นี้เมื่อรวมเป็นหนึ่งเดียวเรียกว่าตรีมูรติและถ้าพระวิษณุกับพระศิวะรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวก็เรียกว่าพระหริหระอย่างไรก็ดีแม้พระพรมจะได้ชื่อว่าเป็นเทพที่สูงสุดในฐานะผู้สร้างโลกก็ตามแต่กลับมีผู้นับถือบูชาน้อยกว่าพระศิวะและพระวิษณุเสียอีก ซึ่งการเน้นบูชาพระศิวะและพระวิศณุนี้เองที่ทำให้ศาสนาฮินดูแบ่งออกเป็นสองนิกายคือสายวะนิกายและไวยสนบนิกายสายวะนิกายคือพวกที่นับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุดนิกายนี้นับถือบูชาศิวลึงกับบัวนันทิศิวลึงคือเครื่องหมายของบุรุษเพศเป็นเครื่องหมายแทนพระศิวะเจ้าผู้สร้างสรรพสิ่งในโลก โดยมีตำนานเกี่ยวกับการบูชาศิวลึงว่าครั้งหนึ่งพระพรหมพระวิษณุพร้อมทั้งเทพบริวารได้ไปเยี่ยมพระศิวะบนสวรรค์ชั้นไกรราชแต่ไปผิดจังหวะคือขณะนั้นพระศิวะกำลังเมาไมยาสุราอย่างหนักและกำลังเสพการอยู่กับเจ้าแม่กาลีพระชายาโดยไม่รู้ตัวว่าใครจะมาเลยกลายเป็นตัวตลกให้ถวยเทพทั้งหลายเยาะเย้ยนินทา เมื่อสั่งเมาพระศิวะทั้งเจ็บทั้งอายและเสียพระไทยจนสิ้นพระชนพร้อมทั้งพระฉายาแต่ก่อนจะสิ้นพระชนพระศิวะได้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าความละอายของพระองค์จะต้องได้รับการบูชาจากมนุษย์ตลอดไปโดยจะเกิดใหม่เป็นรูปอวัยวะเพศชายหรือศิวลึงหากใครบูชาจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นไกรล,ลาส ส่วนการบูชาวัวนันทิหรือโคนันทาวิสารซึ่งเป็นพาหนะของพระอิศวนั้นก็เพราะถือว่าเป็นผู้ให้น้ำนมและเนื้อแก่มนุษย์เป็นเสมือนแม่ของมนุษย์นั่นเองไวยสนบนิกายคือพวกที่นับถือพระวิษณุหรือพระนารายว่าเป็นเทพสูงสุดโดยถือว่าพระนารายเป็นผู้คุ้มครองโลก และได้อวตารลงมายังโลกมนุษย์ทุกครั้งที่โลกเกิดยุคเข็นซึ่งมีทั้งหมดถึง10ครั้งที่เรียกว่านารายสิบปางได้แก่มัตสตยาวตารอวตารเป็นปลากุรมาวตารอวตารเป็นเต่าวราหาวตารอวตารเป็นหมูป่านรสิงหาวตารอวตารเป็นนรสิงวามนาวตาล อวตารเป็นคนค่อมผู้มีฤทธิ์ปารสุรามาวตารอวตารเป็นพราหมณ์ผู้มีขวานเป็นสัญลักษณ์รามาวตารอวตารเป็นพระรามในเรื่องรามเกียรติ์กฤษณนาวตารอวตารเป็นพระกฤษณะพุทธาวตารอวตารเป็นพระพุทธเจ้ากันกยาวตารอวตารเป็นบุรุษอาชาในหรืออศวินม้าขาว จะเห็นว่าทางฮินดูไวยสนพนิกายนี้ได้พยายามกลืนพระพุทธศาสนาอย่างแยบยนต์โดยอ้างว่าพระพุทธเจ้าเป็นอวตารปางที่9ของพระนารายณ์ทงท,งทั้งที่ฮินดูก็ไม่สู้จะชอบใจกับคำสอนของพระพุทธเจ้าสักเท่าใดนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนที่ลบล้างระบบวัณนนะของพราหมณ์ที่ทรงชี้ให้มนุษย์ได้เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพราะผลกรรมมลิขิต ไม่ใช่พรหมลิขิตแต่ประการใดปราสาทบายอนศูนย์กลางของนครธมโบราณสถานแห่งแรกที่คณะของเราไปเที่ยวชมในนครธมหรือพระนครหลวงก็คือปราสาทบายอนซึ่งตามความรู้สึกของผมเห็นว่าเป็นศาสนาสถานที่มีความยิ่งใหญ่น่าสนใจไม่น้อยกว่าปราสาทนครวัดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธ เพราะปราสาทแห่งนี้เป็นพุทธสถานที่แสดงให้เห็นร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในอาณาจักรของเมื่อราว800ปีที่ผ่านมาปราสาทบายนหรือบัญยงศูนย์กลางของนครธมสร้างขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ซึ่งของราชอยู่ระหว่างปีพุทธศักราช1724ถึงราวปีพุทธศักราช1763 รูปแบบของการก่อสร้างเป็นสถาปัตยกรรมเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนถือว่าเป็นปราสาทที่มีความแปลกประหลาดและลึกลับจนก่อให้เกิดปัญหาแก่บรรดานักโบราณคดีทั้งหลายในการตีความตอบคำถามกันไปต่างๆน,น,นานาเรียกว่าเป็นปราสาทหินที่ทำให้นักโบราณคดีปราสาทกินไปตามๆกันความแปลกและลึกลับของปราสาทบายนมีอยู่หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแผนผังที่ดูซับซ้อนระเบียงที่มืดมิดภาพสลักนูนตำ่ำบางส่วนที่ยังหาคำตอบไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งยอดปรางที่สลักเป็นใบหน้าขนาดมหึมามองเห็นได้ทุกทิศทุกทางปรางน้อยใหญ่เหล่านั้นมีทั้งสิ้น54ปรางแต่ละปรางเป็นรูปสลักใบหน้าแบบหันหลังชนกันทั้งสี่ทิศนับรวมได้ถึง2 1 6หน้า ฉะนั้นไม่ว่าจะเดินทางไปในซอกมุมไหนของนครแห่งนี้ก็ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นไปจากสายตาของใบหน้าเหล่านี้ได้เลยเมื่อใครก็ตามได้เข้ามาถึงบริเวณปราสาทบายอนมักจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันคือเหมือนว่าได้หลุดเข้ามาในแผ่นดินลี้ลับหรือดินแดนประหลาดในเทพนิยายอะไรทํานองนั้นอันที่จริงสําหรับพวกเรารุ่นหลังๆนี้แม้จะไม่เคยมาที่นี่ก็ตาม แต่ก็มักจะคุ้นตากับภาพประสาทบายนกันมาก่อนหน้าแล้วเป็นส่วนใหญ่ถึงกระนั้นเมื่อมาเห็นของจริงเข้าก็ยิ่งรู้สึกตื่นตาตื่นใจไม่ใช่น้อยผมจึงเข้าใจความรู้สึกของผู้ฝรั่งชาตะวันตกที่เพิ่งมาพบเห็นโบราณสถานแห่งนี้เป็นครั้งแรกเมื่อร้อยกว่าปีก่อนซึ่งสร้างความตื่นตะลึงให้แก่พวกเขาเป็นอย่างมากดังเช่นคำบรรยายความรู้สึกของนายปีแอโลตี นักสำรวจชาวฝรั่งเศสเมื่อเขาเข้ามาพบปราสาทแห่งนี้ว่าข้าพเจ้าเหงยนหน้าขึ้นไปอย่างปราสาทที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ซึ่งทําให้ตัวเองรู้สึกเหมือนคนแคระและในทันทีทันใดเลือดในตัวของข้าพเจ้าก็เย็นแข็งขึ้นมาเมื่อมองเห็นรอยยิ้มขนาดมาหึมาที่กําลังมองลงมาอย่างข้าพเจ้าแล้วก็รอยยิ้มอีกด้านหนึ่งเหนือกําแพงอีกด้านหนึ่งแล้วก็รอยยิ้มที่สแล้วก็รอยยิ้มที่ห้า แล้วก็รอยยิ้มที่10ปรากฏจากทุกสารทิศข้าพเจ้ามีความรู้สึกเหมือนมีตาคอยจ้องมองอยู่ทุกทิศทุกทางนายดูดาเดลาเคลหนึ่งในคณะนักสำรวจบอกว่าปราสาทแห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่น่าพิศวงอันดับหนึ่งซึ่งทำให้เกิดทัศนียภาพที่น่าตื่นใจส่วนสถาปนิกชื่อนายฟูโนโรกล่าวยกย่องปราสาทบายอนว่า เป็นโบราณสถานที่งดงามตระการตาที่สุดสำหรับสิ่งที่เป็นปัญหาให้ถกเถียงวิพากวิจารณ์กันมากที่สุดของปราสาทบายนก็เห็นจะเป็นใบหน้าปริศนากว่า200ใบหน้านั่นแหละว่าควรจะเป็นใบหน้าของใครหรือหมายถึงอะไรบางก็บอกว่าเป็นพระพรมบ้างก็บอกว่าเป็นพระศิวะบ้างก็เชื่อว่าเป็นพระอวโลกิเตศวนบ้างบ้างก็เห็นว่าน่าจะเป็นพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมากกว่า รวมทั้งแนวความคิดว่าอาจเป็นเพียงสัญ,ญลักษณ์แทนคําสอนหรือความนึกคิดที่เป็นนามธรรมก็ได้เช่นหมายถึงพรหมวิหารสี่หรือพระราชอำนาจที่แผ่เมตตาไปยังทิศท,ทั้งสี่เป็นต้นอย่างไรก็ดีต่อมาภายหลังเมื่อได้มีการค้นพบรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตสวนที่หน้าบันซึ่งถูกประสาทองค์กลางบดบังเอาไว้ อันเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าลักษณะดั้งเดิมของปราสาทบายอนเป็นพุทธสถานดังนั้นใบหน้าที่กล่าวจึงเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากพระพักของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตสวนพระโพธิสัตว์ผู้เป็นใหญ่ในโลกที่ทรงมองลงมายังเบื้องต่ำด้วยความเมตตาการุณาไม่ยอมเข้าพระนิพพานก่อนกลับทรงอยู่เพื่อช่วยเหลือชาวโลกให้พ้นทุกข์และพามวลมนุษย์ทั้งหลาย ข้ามพ้นฝั่งวัตตะสงสารไปด้วยกันตามคติของพระพุทธศาสนามหายานผมเดินดูดวงพระพักน้อยใหญ่นับร้อยๆดวงหน้าณปราสาทบายตนด้วยความรู้สึกสุดจะบรรยายเพราะเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าดวงหน้าเหล่านี้สื่ออารมณ์ใดผมว่าดูยากยิ่งกว่าภาพเขียนโมนาลิซาของลีโอนาโดดาวินชีซะอีกเพราะภาพนั้นแม้จะถือว่าเป็นยิ้มปริศนา ที่ยากจะบ่งบอกว่าเป็นยิ้มสวยยิ้มซึ้งยิ้มซึมหรือยิ้มเศร้ากันแน่แต่อย่างน้อยก็ยังบอกได้ว่าเป็นยิ้มต่างกับดวงหน้าที่ประสาทบายนที่จนใจจะบอกได้ว่าเป็นอย่างไรว่าจะยิ้มก็ไม่ใช่ว่าจะหยันก็ไม่เชิงว่าจะดุก,ก็ไม่ชัดหรือว่าจะเศร้าก็ไม่แน่ใจสุดแต่มุมมองของแต่ละคนผมว่าของอย่างนี้ขึ้นอยู่กับพื้นใจของเราในขณะนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะเช่นเวลาที่เราไปกราบพระพุทธรูปหรือรูปภาพรูปหล่อของหลวงพ่อวัดปักน้ำซึ่งแม้ท่านจะเป็นองค์เดิมหรือรูปเดิมก็ตามแต่เรามักจะมองเห็นท่านในแต่ละครั้งแตกต่างกันคือช่วงไหนที่เรานั่งสมาธิเยอะหรือไปทำบุญใหญ่ๆมาก็มักจะเห็นเหมือนท่านยิ้มให้แต่หากช่วงไหนเราไปทำอะไรไม่ดีมาหรือนั่งสมาธิน้อยไปหน่อยก็มักจะเห็นเหมือนหน้าท่านบึง้งหรือดูดุดุพิกล ฉะนั้นการมองเห็นดวงหน้าที่ประสาทบายนไปต่างๆนานาจึงน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างของประสาทบายนก็คือภาพจำหลักที่ระเบียงด้านนอกของตัวประสาททั้ง4ทิศซึ่งมีความยาวรวมกันถึง1,200เมตรภาพสลักนูนต่ำมากมายเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง เพราะทำให้เราทราบข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่เมื่อ800ปีก่อนเป็นอย่างดีเช่นภาพการตัดแต่งสลักหินสร้างปราสาทภาพกองทัพอันเกรียงไกรของพระเจ้าชัยวรมันที่7กับการสู้รบกับพวกจามการพนันชนไก่การย่างปลาการล่าสัตว์การเล่นกายกรรมการเฉลิมฉลองต่างๆเป็นต้นนอกจากเรื่องราวจากภาพสลักเหล่านี้แล้ว เรายัางสามารถศึกษาสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคนั้นได้จากจดหมายเหตุของจิวต้ากวนทูดจากจักรพรรดิจีนที่เดินทางมายัางเมืองพระนครหลวงเมื่อพุทธศักราช1839และหลังจากที่มีการแปลจดหมายเหตุฉบับนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสเมื่อปีพุทธศักราช2358แล้วจึงได้มีคณะสำรวจจากชาติตะวันตก โดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสเดินทางมาที่นี่ทำให้ชาวโลกทั้งหลายได้มีโอกาสรู้จักอาณาจักรอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ <S <S <ส>